สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราสู่ Sasi channel ค่ะวันนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับเอิร์ธเองแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน map Shortest Answer Win ค่ะมาเริ่มมาเลยดีกว่า พิมพ์ให้สั้นที่สุด สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ มีตัวอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้าง ไก่ นก B R I D เอ้ย B I R D เออ bird ทุกคนตอบ bird หมด อ้าว hen ได้เหรอ อ้าว hen โอเค โอเค object ที่เจอในสวนเหรอ แชร์ tree ดีกว่า T R E E ต้นไม้ อ๋อ เจอเด็กในสวน จ้ะ โอเค เจอหมาในสวน อะ ผลไม้ มีอะไรที่ผลไม้แบบชื่อสั้นๆ แอปเปิลไหม แอปเปิล แอปเปิลแล้วกัน อ๋อ ลูกแพร คนนี้ตอบแอปเปิลเหมือนเรา เพื่อนคนนี้เขาไม่ได้ตอบอะไรเลยอะ something ที่ปีนได้ ปีนอะไรอะ tower ได้ไหม ปีนตึก คนอื่นปีนบันได stair เราปีนตึกค่ะ ใช่ค่ะ ตึกปีนได้ค่ะ ดูจากหน้าก็น่าจะรู้แล้วนะ Natural disaster ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทอร์นาโด ทอร์นาโด อะไรอ่ะ ตอบไฟล์ได้เหรอ ได้เนาะ Name thing keep your in your wallet การ์ด credit card การ์ดค่ะ ตอบไปเลยค่ะ การ์ด มันต้องมีอยู่แล้ว เพื่อนตอบมานี่เราตอบการ์ดเอาดิ Credit card เราใกล้แล้วทุกคน nut nut ก็ nut ไง เอาดิ มา ใกล้แล้วเราสูงสุดไหม เพื่อนคนนั้นสูง เราสูงรอ ใกล้แล้วทุกคนใกล้ขีดละ เจอใน Space เหรอ อะไรเจอในอวกาศ ร็อก ไม่ทัน อ๋อ เพื่อนตอบซัน What can you use to cook food? Pan ไง กระทะไง กระทะ เพื่อนบอกมีด เราตอบกระทะเพื่อน เพื่อนคนนี้เขาตอบอะไร มองไม่เห็นเลย ออย ออน้ำมัน เฟอร์นิเจอร์ โซฟาไหม โซฟาได้ไหม อุ๊ย ทำไมเราไม่ตอบ bed อ่ะ เพิ่งนึกได้หลังจากพิมพ์โซฟาไปแล้ว ตายแล้วทุกคนใกล้ละ ลาก่อน เพื่อนไปแล้ว hairstyle คัดได้ไหม ลาก่อน เอือ ทุกคนฝนตกเป็นเงิน รีบเก็บ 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 เก็บให้ไว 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 ไม่ได้เงินเยอะอยู่ ปุ๊บ เริ่มตาใหม่แล้ว ไหนดูซิ ไหนดูซิ มีฮอน โกดได้ไหม โกดแพะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนไม่พิมพ์หน่อยเหรอ พิมพ์เหมือนกัน อ้าว ตอบแพะเหมือนกันด้วย เอาละงานนี้ Sea animal Sea animal เออ fish ปลาไง เอาเหมือนกันเดะ ตอบปลา Transportation Train car car อ่ะ เขา plane เรา car เลิศ Fast food KFC KFC ใครๆก็ต้องรู้จักกับร้านนี้ KFC KFC McDonald's อะไรพวกเนี้ย Fast food พวกร้านอาหารแบบไวๆเร่งด่วน Disney main character ตัวละครในดิสนีย์ เบลได้ไหม เบล อานา อันนา เอลซ่า อันนาเอลซ่า Color of Rainbow Red เนี่ยเลสีเพื่อนเลยเนี่ยข้างๆเนี่ย แต่ว่าเพื่อนโดนปั่นก่อนแล้วแน่ อ๋อเจอใน school bag pen ปากกาไง ยังไงก็ต้องเจอ อ๋อ เครื่องดนตรีใช่ไหม เอ้าอะไรบ้าง กีตาร์กีตาร์ กีตาร์ กีตาร์ พี เอโนเปียโนเปียโน เอ้า drum เออ drum drum กลองจริงด้วยกลอง แต่คิดไม่ถึงไงทุกคนวิดีโอเกม แพ็ค มาริโอ แพ็กแมนแพ็กแมนไป เฮ้ยมันตอบไม่ได้ มันไม่รู้จริงๆนะเนี่ย Name an animal อ่ะ สัตว์ออกลูกด้วยไข่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า hen มันใช้ได้นะทุกคน hen แม่ไก่นะ อ่ะ รอต่อไป อ๋อ เพื่อนขีดแล้ว Money Rain เราชนะ มารอบนี้4คน ว้าว อยู่ดีๆระดับเราก็สูงขึ้นน่ะ มาดูซิ อะไรแฮกเกอร์เหรอเพื่อน Solar System อ่า Sun ไง ดวงอาทิตย์ไม่ได้เหรอ
ดวงอาทิตย์
The sun. The sun.
What you find in a gym? ผู้ชายไง เจอคนผู้ชาย ต้องเริ่มเอาจริงหน่อยแล้ว เพราะเราสูงสุดเลยตอนเนี้ย ต้องเอาจริงหน่อยละทุกคน อุ้ยค้าง Can found in bathroom Soap ยังไงก็ต้องเจอสบู่อยู่แล้วไหมล่ะ โซฟเนี่ย เพื่อนบอกห้องน้ำ toilet Green food เรานึกถึง pear pear ได้ไหม แอปเปิลก็มี pear นะที่สีเขียว เพื่อนตอบแอปเปิลเรากำลังประหยัดคำเพื่อน Superhero Ability แข็งแกร่ง Ford Ranger Raptor ไม่ใช่ นึกดิ เออ นึกดิ Oh my god Speed พวกแบบ fly เออ fly ทำไมนึกไม่ออก Emotion sad ไง sad ไง เราจะตายแล้วเพื่อน เราสูงสุดเลยตอนนี้แย่ละ ที่เรารู้สึกอะก็คือ sad sad อะไรพวกเนี้ย sad happy อะไรพวกนี้ ตอนนี้เราไม่ได้สูงสุดแต่ว่าเราก็ไม่อยากแพ้ ทุกคนน้ำอัดลมไงโคคาโคล่าโค้กน่ะ เพื่อนตอบโซดา เราตอบโค้ก เพื่อนคนนั้นตอบเซเว่นอัพ อ๋อ ก็4ตัวเท่ากันนี่ หรือ3ตัว ไม่รู้ด้วยแหละ Next question is camping trip Marshmallow ยาวไปไม่ได้ แบ็คได้ไหม เอากระเป๋าไปได้ไหม เอากระเป๋าไปไง เอาเพื่อนตอบเหมือนกันด้วย เอากระเป๋าไป เราเพื่อนคนนี้ไปแล้วแน่เลย ไว้อะไรให้เพื่อนเลย ลาก่อนเพื่อน Back Workshop 2 Glue C U L E glue เอาไม่ได้ T O A กาว เพน เพน ฉันเขียนผิดเหรอ อ๋อ ไม่ได้ดู slowly เอือ มา เริ่มแล้วทุกคน พร้อมไหม รอบนี้เรามาเซิร์ฟที่คนค่อนข้างเยอะนะคะ Put on pizza Cheese เอ้ย มีแฮมด้วยเนี่ยนะที่พุทมอนซิซ่าได้ เออลืมเลย พอเราเห็น3ตัวของเพื่อนเราเลยคิดได้ว่ามันมีแฮม เกือบแล้วไหมล่ะเอิร์ธ ซูเปอร์พลังของซูเปอร์ฮีโร่ speed speed แล้วกัน speed ไป แบบ The Flash เนี้ย พี่จะตอบอะไรอ่ะ ของซูเปอร์แมน ของแบทแมน ของอะไร อะไรอ่ะ อ๋อ เลเซอร์ Animal Begin L Lion สิงโตไงทุกคน สิงโต เขาตอบอะไรอ่ะ เอาตัวอะไรวะ ไม่รู้อะ Instrument Piano Piano ค่ะ อุ๊ย ลืมอีกแล้วว่ามีดรัม เพื่อนคนนี้ตอบ อ๋อ Lizard กิ้งก่า เราลืมเลยว่ามันมีดรัมอ่ะทุกคน ลืม เราน่าจะพิมพ์กลองไป นั่นไงเพื่อนพิมพ์กลองจริง ตอนนี้เราก็ใกล้ๆเคียงกันแล้ว เผื่อๆเราสูงกว่าเขานั่นเนี่ย Tree type OKE ใช่ไหม OCK Pine ตอบ Pine ได้นี่ เออ เนี่ย OAK เออ โอ๊กเนี่ยมันสะกดอย่างเงี้ยทุกคนแป๊บนึงนะ เนี่ย OKE OAK เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าสะกดยังไงเนี่ยประเด็นนะ ปัญหาไม่ใช่นึกแต่เป็นสะกด โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม YT ได้ไหม YouTube IG Facebook มีทุกอย่างอะ ชื่อย่อมันอะ เพื่อนตอบอะไรอะ Facebook เราตอบ YouTube ต่อเรื่อยๆเลยเพื่อน เรารออยู่ Sport Handball ฟุตบอลเยอะไปไหม เทนนิส เทนนิสก็ได้ เพื่อนตอบอะไรอะ ฟุตบอล บาสเกตบอล เบสบอล เทนนิส โอ้ยกระตุกนิดนึง เพื่อนไม่ตอบ Two has farmer use choose โอ้ตายแล้ว นึกไม่ออก เขาเรียกอะไร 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 เขาเรียกอะไรอ่ะ เรียกไม่ถูก นั่นไง เนี่ย กะจะตอบอันนี้แต่ไม่รู้ว่า เกม Character Mario Mario ค่ะ Mario Bacon เพื่อนตอบอะไร ไม่ตอบเหรอ เอาเพื่อนโดนแล้วโดนใบปั่นพัดละ เพื่อนตอบอะไรอ่ะ ไม่รู้ตัวอะไร Fowl in the farm hen H E N ไม่รู้เพื่อนรู้เทคนิคไหม เพื่อนบอก cat ฮะ อ๋อ ฟาร์มแมวก็ได้ ตามใจ ตามใจ red vegetable red ผักสีแดง ฮะ tomato แต่มันยาวไปนะ อ่ะ tomato จบจบ จบจบลาก่อน เด้งหลายรอบด้วยนะ งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย